ขีดจะได้ไข่ต่อ
อ๋อ
แต่ว่าอ้าย อันเดียวกันติโอ๊ยเดี๋ยว
อา พู้
มึงมาบ้านเหรอเดี๋ยวนี้
อันนี้ อันนั้น อันนั้นทันได้หมก อันนี้หมกแล้วเด้อ นี่เด้อ ไข่ต่อ
พร้อมรับประทาน
เออ หมกละ ส ยี่สิบห้า บาท
สร้างดูค่ะมัน
อา
มันหลายเท่าไหร่นะ สร้างตัวในถุงนะ อ่ะสองถุง
อืม
สามคนแล้วเฮ็ดงานหมดแล้วอยู่กับสองเฒ่ากับหมาสองตัว อายุหลายแล้ว
จ้าจ้า
บ่มีแนวบอกก็บอกกับหมาหั่นล่ะ
เนาะแม่นแม่นแม่น
ใบตองน้ำพอไหม เออใบตองนำอันนี้แหละประเด็นเอาตัวนี้ดีกว่า
เจ้ามาขอขนม
นี่เด้อ นี่
จ้ากินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ครับ นี่เพิ่น เพิ่นก็ท่าลูกค้าแล้วเด้อครับเด้อ คุณยายเพิ่นท่าลูกค้าแล้ว
เออมาได้นั่งชงอกชงแงบ
เออ
โอ้ยกำไร
มาแต่พู้น มาแต่เช้า ๆ พู้นเด้อครับ พู้นแผงพู้นก็ดาย
นั่งชงอกชงแงบอยู่มาเด้อ มีคนซื้อ
เออ แม่นครับ แดดร้อนอยู่
หลายๆอยู่ได้
โอ้
เขาคือหลับ
ตลาดได้อาจารย์มัน
กล้วยบ้าน บ้านค้อบ่ครับ
บ้านข้อใหญ่วีละสิบวีละเช้าวีละสิบห้า
อืม ๆๆ นี่นะ
เอาอีกสองขีด
ไว้ก็มีเฮ็ดขมก็มี
เออ นี่ ๆ ๆ ครับ นี่เด้อนี่หวายก็มี
ตั้งเฉลี่ยรวมเป็นสี่ขีด
เห็ดขม จักบาทครับหวาย
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาท
แกะละ
เรียกว่า
นี่บักพริก
ไม่เอาน่ะ มันยังได้เบิด
สองร้อยสี่สิบแม่นอยู่บ่สี่ขีด
นั่นน่ะ ไข่ต่อเพิ่น หลายแท้ไข่ต่ออะ
วานเป็นอยู่แปะผู้เด้
ป๊าด
ฮะ
วานเป็นอยู่แปะผู้
ขายจั่งใดครับไข่ต่อครับ
อยู่เป๊ะผู้
กิโลละหกร้อย
กิโลละหกร้อย
ที่มาขายแมงขับนะบ่นี่
นี่แม่น
เออ กินยังบ่เบิดอยู่แมงขับ
กิโลละหกร้อย มีแต่ไข่ใหญ่ๆพู้นเด้อครับ
แม่
อืม
ได้หลายได้เนาะ
กิโลละหกร้อย
ก็ว่ามีละสิบละแล้ววีละสิบเด้นี่
นี่
ครับ
ต้องหอยแมงภูจ้า
โอ้ นี่ นี่ครับ โอ
ไข่ต่อ้จ้า
หลายเนาะ อืม โอ้ ยามนี้นะครับเนาะ หลายได้กินเด้อ หมดยามนี้บ่มีกินแล้วเดะนี่ อืม แม่นครับ
ออกพรรษานี่ก็ห้างแล้ว